ต่อไปสาธยายโทษแห่งกาม กามทั้งหลายมีความพอใจน้อย ทุกอื่นยิ่งกว่าความไม่มี ชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลาย ชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้ว เชือด เหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้ว แทง เหมือนหอกที่พุ่งปักอก ต้องเจ็บปวดปานใด กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น หลุมฐานเพลิง ลุกโพลงแล้ว ลึกกว่าชั่วบุรุษ ผานที่เผาร้อนอยู่ตลอดวัน ร้อนปานใด กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง น้ำมันที่เดือดพล่าน ทองแดงที่กำลังละลายคว้างร้อนปานใด
กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น
กามทั้งหลายเป็นศัตรู เป็นผู้ฆ่า เป็นข้าศึก เป็นดุจลูกศร เป็นเครื่องจองจำ เป็นดุจเพชฌฆาต อุปมาด้วยกองไฟ เป็นทุกข์ กามนี้เป็นของไม่บริสุทธิ์ มีภัย เป็นไปด้วยกับความคับแค้น เป็นเสี้ยนหนาม เป็นเหตุให้กำหนัด ไม่เรียบร้อย มีกังวลมาก เป็นทางแห่งความลุ่มหลงใหญ่ เป็นเหตุให้ขัดข้อง และเป็นของน่ากลัวพิลึก เปรียบด้วยหัวงูเห่า ปุถุชนผู้โง่เขลา ผู้มืดมนเหล่าใด ย่อมเพลิดเพลินต่อกามเหล่านั้น ปุถุชนเหล่านั้นเป็นอันมาก ข้องอยู่แล้วด้วยเครื่องข้องคือกาม ก็ไม่รู้สึกในโลก ย่อมไม่รู้จักความสิ้นสุดแห่งความเกิดและความตาย มนุษย์เป็นอันมาก พากันดำเนินไปตามทาง เป็นที่ไปสู่สุขทุกทุคติ นำโลกมาให้แก่ตน ล้วนแต่มีกามเป็นเหตุ กามทั้งหลายเป็นเหตุให้เกิดข้าศึกศัตรู เดือดร้อน นำมาซึ่งความเศร้าหมอง เป็นเหยื่อของเป็นเหยื่อในโลก เป็นเครื่องจองจำ เกี่ยวเนื่องด้วยความตาย กามทั้งหลาย เป็นเหตุให้บ้า ให้บ่นเพ้อ ให้จิตมัวเมา เป็นของอันมาร
ดักไว้
เพื่อความพินาศของหมู่สัตว์เร็วพลัน กามทั้งหลาย มีโทษหาที่สุดมิได้ มีทุกข์มาก มีพิษมาก มีความพอใจน้อย เป็นบ่อเกิดแห่งการรบราฆ่าฟันกัน เป็นเหตุให้ธรรมฝ่ายขาวเหือดแห้งไป กามทั้งหลายเปรียบด้วยคราดและหลาว เหมือนหัวงูเห่า เปรียบด้วยคบเพลิง เผาอยู่เนืองเนือง เหมือนร่างกระดูก กามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน มีทุกข์มาก เหมือนงูที่มีพิษมาก เหมือนก้อนเหล็กอันไฟติดทั่ว มีรากเหง้าเป็นทุกข์ มีทุกข์เป็นผล กามทั้งหลายเปรียบเหมือนผลไม้อันเป็นพิษ เหมือนชิ้นเนื้อนำมาซึ่งทุกข์ กามทั้งหลายเปรียบเหมือนความฝัน เป็นของหลอกลวง เหมือนของที่ยืมเขามา เปรียบด้วยหอกและหลาว เป็นโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความทุกข์ยาก เป็นความลำบาก เช่นดั่งหลุมถ่านเพลิง เป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ เป็นภัย เป็นนายเพชฌฆาต กามทั้งหลาย บัณฑิตกล่าวว่า มีความทุกข์มาก เป็นอันตรายมาก อย่างนี้ ท่านจงพยายามตัดกระแสแห่งตัณหา จงบรรเทากามเสียเถิด พราหมณ์ มุนีไม่ละกาม ย่อมไม่เข้าถึงจิตที่
ย่อมไม่
เข้าถึงความที่จิตแน่วแน่ได้ บัณฑิตพึงละธรรมฝ่ายดำเสีย เจริญธรรมฝ่ายขาว ออกจากความอาลัย อาศัยธรรมอันไม่มีความอาลัยแล้ว พึงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล ปรารถนาความยินดีในวิเวก ที่สัตว์ยินดีได้ยาก บัณฑิตพึงยังตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองจิต ชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วโดยชอบ ในองค์เป็นเหตุให้ตรัสรู้ ไม่ถือมั่น ยินดีแล้วในความสละคืนจากความถือมั่น ชนเหล่านั้นเป็นผู้สิ้นอาสวะ มีความรุ่งเรือง ปรินิพพานแล้วในโลกนี้ อริยสาวกของพระตถาคต ย่อมไม่ยินดีในกามคุณแม้ในสวรรค์ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกามคุณเป็นของมนุษย์เล่า ก็ชนเหล่าใดแล เป็นคนพาล มีปัญญาทราม มีความคิดชั่ว ถูกโมหะหุ้มห่อไว้แล้ว ชนเหล่านั้นจึงจึงจักกำหนัดยินดีในเครื่องผูกที่มารดักไว้ ชนเหล่าใดคลายราคะ โทสะ และอวิชชาได้แล้ว ชนเหล่านั้นผู้คงที่เป็นผู้ตัดเส้นด้ายคือตัณหา เครื่องนำไปสู่ภพชาติแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเครื่องผูกพัน ย่อมไม่กำหนัดยินดีในบ่วงแห่งมารนั้น